ด้วยอำนาจบัญชาแห่งดวงจิตที่แสวงหาคำตอบ ข้าพเจ้าได้ทำการโคจรพลังงานสู่แก่นกลางแห่งจักรวาล ประสานศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามแขนง ไพ่ทาโร ดาราศาสตร์สากล และคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เพื่อมอบคำทำนายด้านความรักที่แม่นยำที่สุดในโลก และจักรวาลนี้ให้แก่ท่าน นี่คือคำทำนายโอกาสด้านความรัก ภายใน สิบห้า วันข้างหน้า โปรดตั้งสมาธิ หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามคำถามในใจ ใน สิบห้า วันข้างหน้า โชคชะตาแห่งความรักของข้าพเจ้าจะเป็นเช่นไร ณ เบื้องหน้าท่านคือกองไพ่สามกองที่สั่นสะเทือนด้วยพลังงานที่แตกต่างกัน จงใช้สัญชาตญาณเลือกกองไพ่ที่สะดุดตาสะดุดใจท่านที่สุดเพียงหนึ่งกอง กองไพ่นั้นคือคำตอบสำหรับท่าน ความแม่นยำขึ้นอยู่กับพลังงานส่วนตัวของแต่ละบุคคล ฟังเพื่อเป็นแนวทางพลังบวกในการวางแผนและตัดสินใจ กองไพ่ที่หนึ่ง กุญแจคริสตัล The Crystal Key กองไพ่ที่สอง มงกุฎทับทิม The Ruby Crown กองไพ่ที่สาม พวงมาลัยแห่งชัยชนะ The Laurel Wreath คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่ที่หนึ่ง กุญแจคริสตัล หากท่านเลือกกองนี้ แสดงว่าท่านกำลังจะพบกับทางเลือก ครั้งสำคัญที่จะปลดล็อก ประตูสู่โชคชะตาครั้งใหม่ ไพ่ของคุณคือ The Lovers วี ไอ นี่คือไพ่แห่งการตัดสินใจ การเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ Soul Connection และความสมดุลที่งดงาม ความรักของคุณใน สิบห้า วันนี้ จะมาในรูปแบบของ ทางแยกที่คุณต้องเลือกด้วยหัวใจและสติปัญญา โอกาสด้านความรัก คุณกำลังจะพบเจอคนที่เป็นคู่คิด หรือกระจกเงาของคุณอย่างแท้จริง เป็นการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งในระดับความคิดและจิตใจ สำหรับคนโสด อาจมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งคน หรือได้พบเจอคนที่ทำให้คุณต้องเลือกระหว่างทางเดินเก่า กับเส้นทางใหม่ สำหรับคนมีคู่ นี่คือช่วงเวลาของการสื่อสาร เพื่อปรับจูนความสัมพันธ์ให้กลับมากลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง ศาสตร์แห่งดวงดาวและโหราศาสตร์ไทย พลังงานนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างสูงจากดาวพุธ Mercury หรือดาวพุธสี่ ดาวแห่งการสื่อสารและการตัดสินใจ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมถุน สัญลักษณ์ไพ่ The Lovers ท่านจะมีวาทศิลป์และเหตุผลที่เฉียบคมในการเจรจาต่อรองเรื่องหัวใจ ในโหราศาสตร์ไทย ดาวพุธยังหมายถึง ปัญญาที่จะนำทางให้ท่านเลือกหนทางที่ถูกต้องที่สุด บทสรุปที่สร้างสรรค์ ท่านกำลังยืนอยู่ณสี่แยกแห่งโชคชะตาของหัวใจ กุญแจคริสตัลอยู่ในมือท่านแล้ว จักรวาลไม่ได้บังคับให้ท่านเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา แต่กำลังมอบสิทธิให้ท่านเป็นผู้เลือกเส้นทางด้วยตัวเอง จงฟังเสียงหัวใจ แล้วใช้ปัญญา แล้วประตูที่ท่านไขเข้าไป จะนำไปสู่ความรักที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของท่านอย่างแท้จริง คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่ที่สอง มงกุฎทับทิม หากท่านเลือกกองนี้ พลังงานแห่งเสน่ห์ ความอุดมสมบูรณ์ และการเป็นที่รักกำลังจะสถิตอยู่กับท่าน ไพ่ของคุณคือ The Empress นี่คือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความงาม เสน่ห์ดึงดูด และการเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ใน สิบห้า วันนี้ ท่านจะเปล่งประกายออร่าแห่งความน่าหลงไหล จนใครๆก็อยากเข้าใกล้ โอกาสด้านความรัก ท่านจะกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดความรักและความปรารถนาดีเข้ามาอย่างง่ายดาย โดยแทบไม่ต้องทำอะไร สำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามามอบความรักความเอาใจใส่ให้ ท่านมีโอกาสสูง ที่จะได้พบกับคนที่พร้อมจะดูแลและมอบความสุขสบายให้ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความหวานชื่น การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน และอาจมีข่าวดีเรื่องการขยับขยายครอบครัว ศาสตร์แห่งดวงดาวและโหราศาสตร์ไทย พลังงานนี้ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากดาวศุกร์ วีนัส หรือดาวศุกร์ดาวแห่งความรัก ความงาม และความสุขสมบูรณ์ เมื่อดาวศุกร์มอบพลัง ท่านจะมีเสน่ห์ที่ยากจะต้านทาน ในโหราศาสตร์ไทย ดาวศุกร์คือ ดาวแห่งกิเลสสมบัติ ซึ่งหมายถึงความสุขทางโลกี และความมั่งคั่งที่น่าพึงพอใจ บทสรุปที่สร้างสรรค์ จงสวมมงกุฎทับทิมที่มองไม่เห็นของท่านไว้ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ท่านคือราชินี ราชาแห่งอาณาจักร หัวใจ ท่านไม่ต้องออกไปไล่ล่าหาความรัก แต่จงนั่งลงบนบัลลังก์อย่างสง่างาม แล้วความรัก ความสุข และความอุดมสมบูรณ์ จะเดินทางมาคุกเข่าคำนับท่านด้วยความเต็มใจเอง คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่ที่สาม พวงมาลัยแห่งชัยชนะ หากท่านเลือกกองนี้ พลังงานแห่งการขับเคลื่อน การเอาชนะอุปสรรค และการมุ่งไปข้างหน้ากำลังจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไพ่ของคุณคือ The Chariot ความมุ่งมั่น และการควบคุมสถานการณ์เพื่อขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย ความรักที่เคยหยุดนิ่งหรือมีอุปสรรคกำลังจะเคลื่อนทัพไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลัง โอกาสด้านความรัก ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือจะชัดเจนขึ้นสำหรับคนโสด หากมีคนที่ท่านสนใจ ท่านจะมีพลังและความกล้าที่จะเป็นฝ่ายเริ่มต้น และคว้าหัวใจเขามาครองได้สำเร็จ หรืออาจมีคนที่มุ่งมั่น และจริงจังพุ่งตรงเข้ามาหาท่านสำหรับคนมีคู่ จะจับมือกันฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคไปได้ และความสัมพันธ์จะก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งอย่างรวดเร็ว อาจหมายถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จ ศาสตร์แห่งดวงดาวและโหราศาสตร์ไทย พลังงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากดาวอังคาร Mars หรือดาวอังคารดาวแห่งความกล้าหาญ การลงมือทำ และพลังขับเคลื่อน ท่านจะมีความกล้าและความเด็ดเดี่ยว ในการตัดสินใจเรื่องความรัก ในโหราศาสตร์ไทย ดาวอังคารคือ เทพเจ้าแห่งสงคราม ซึ่งหมายถึงการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะที่ปรารถนา บทสรุปที่สร้างสรรค์ บัดนี้ ท่านคือผู้ขับเคลื่อนราชรถแห่งความรัก ท่านไม่ได้เป็นเพียงผู้โดยสารที่รอให้โชคชะตาพาไปอีกต่อไปแล้ว จงกุมบังเหียนในมือให้มั่น ตั้งเป้าหมายของหัวใจให้ชัดเจน แล้วควบทะยานไปข้างหน้า ไม่ว่าอุปสรรคใด